สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ต้องบอกว่ามีประเด็นที่น่าจะขับเคลื่อนนะครับ ให้ราคาเนี่ยวิ่งได้ค่อนข้างเยอะ หลังจากที่เมื่อวานนะบางตัวก็วิ่งได้ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับ รวมถึงมีข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำน้ำมัน แล้วก็ดัชนี Wall Street ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ข่าวในตารางวันนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวที่เป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัว CPI จากทางฝั่งสหรัฐนั่นเองนะครับ คาดการณ์นะออกมาว่าตัวเลขเงินเฟ้อในครั้งนี้นะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะจากครั้งที่แล้วเนี่ย เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือเพียง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าตัวเลข CPI เนี่ยออกมาดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมในที่นี้ผมหมายความว่าลดลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแสดงให้เห็นว่าถ้าออกมาแย่ลงแปลว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยตอนนี้กำลังลดลง และแนวนโยบายการเงินของเฟดเนี่ยก็อาจจะได้ผลนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เฟด ได้ระดมการปรับขึ้นดอกเบี้ยมาเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะติดต่อกันหลายครั้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าการแนวนโยบายการแก้ปัญหาเฟดได้ผลจริงๆเนี่ยตัวเลขในครั้งนี้ก็ควรที่จะออกมาปรับตัวลดลงนะครับ แล้วก็การที่เงินเฟ้อมันปรับตัวลดลงมันเป็นสิ่งที่สะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับ หนึ่งเลยอาจจะสะท้อนว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Non-Farm Payroll ออกมาดีขึ้นกว่าเดิมถึงสองเท่านะครับ แล้วมันจะส่งผลอย่างไรล่ะ สำหรับมุมมองของผมนะครับ อันนี้ย้ำว่าเป็นมุมมองของผมนะ ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะส่งผลในด้านดีนะครับ กับราคาทองคำแล้วก็ตัว ตลาด Wall Street นะครับ เพราะอะไรนะ เพราะว่าการที่เงินเฟ้อลดลงนะครับ แปลว่าแนวโน้มในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับสูงขึ้นตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับ และเมื่อเฟดไม่ได้ปรับดอกเบี้ยมากเกินที่ตลาดคาดการณ์หรือว่ามองไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้การเติบโตหรือการกลับมา recover ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันปรับตัวได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะต้องมาติดตามกันนะ อาจจะทำให้เกิดความผันผวนได้นะครับ ถ้าออกมาแย่ ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสที่จะปรับตัวอ่อนค่าได้นะครับ เพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยก็จะลดลงแล้วนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีตัวสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับ ที่เราจะต้องติดตามกันในเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยราคาน้ำมันนี่ค่อนข้างผันผวนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดเป็นตัว ดับเบิลยู ที ไอ ให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานราคาก็ ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาเกือบๆที่เดิมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุหลักๆที่ราคาน้ำมันเขาปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยมีรายงานเข้ามานะครับว่า ทางยูเครนเองเนี่ยเขาได้ระงับการส่งออกน้ำมันนะครับไปยังสหภาพยุโรปนะครับ เพราะว่าเขาอ้างว่าตัวยูเครนเนี่ยยังไม่ได้รับการจ่ายค่าธรรมเนียมทางผ่านจากทางรัสเซียเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันรัสเซียก็บอกว่ายุโรปเองนั่นแหละนะครับที่ยังไม่ได้จ่ายค่าดำเนินการมา เพราะว่ามาตรการในการคว่ำบาตรเนี่ยบ่งบอกว่าจะไม่ จ่ายเป็นเงินรูเบิลนะครับแต่ว่ารัสเซียต้องการให้จ่ายเป็นเงินรูเบิลอันนี้มันก็เลยเป็นความ อลหม่านซับซ้อนนะครับที่เราอาจจะต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลงมาก่อนที่จะปิดตลาดสาเหตุนะครับหลักๆที่ผมไปหามานะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการทำ ข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่าง ยุโรปกับทางอิหร่านนะครับอิหร่านก็ถือเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่เช่นกันนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยมีข่าวรายงานว่าข้อตกลงที่มันเป็น text นะครับหรือว่าเป็นข้อมูลข้อความเนี่ยตอนนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในขั้นตอนการเสนอแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเสนอผ่านนะครับมีการรับรองจากทางยุโรปแล้วก็อิหร่านรวมถึงสหรัฐด้วยเนี่ยเชื่อว่า อาจจะเป็นข้อดีนะครับเป็นผลดีกับราคาน้ำมันโลกของเรานะครับราคาน้ำมันอาจจะปรับตัวลดลงได้นะเพราะว่ามันเป็นการที่แสดงให้เห็นว่ายุโรปเนี่ยอาจจะสามารถลดการพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันและพลังงานจากรัสเซียลงได้นะครับก็คือไม่ต้องง้อนะครับพูดแบบง่ายๆเลยไปง้ออิหร่านแทนเพราะว่าความสามารถในการส่งน้ำมันของอิหร่านเนี่ยอาจจะมากถึงหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันด้วยกันนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่าตอนนี้มีข้อตกลงเนี้ยนะครับมีการตกลงกันถึงไหนแล้วนั่นเองนะครับและต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดัชนี Wall Street เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวร่วงลงเล็กน้อยนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดัชนี Wall Street นะครับทองคำ อี ยู จี ยู อะไรพวกนี้นะครับที่ cross กับทาง ยู เอส ดี เนี่ยน่าจะวิ่งอีกทีหนึ่งช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งหรือว่าหลังจากที่ข่าวออกเป็นต้นไปนะครับช่วงเช้านี้ก็ อาจจะเงียบเหงาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเทรดเดอร์อาจจะไปดูพวกอ่า minor currency นะครับเป็นเป็นตัวทดแทนนะสำหรับใครที่อยากจะเทรดในช่วงบ่ายนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับตัวนี้อาจจะวิ่งได้เยอะเมื่อวานปรับตัวลดลงแต่ถ้าอย่างที่ผมบอกครับ CPI ออกมาอ่าแสดงถึงเงินเฟ้อที่ลดลงเนี่ยดัชนี Wall Street เหล่านี้อาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับมีอีกข่าวหนึ่งนะครับมีอีกข่าวหนึ่งอันนี้เป็นข่าวจากทางฝั่งรัสเซียนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราติดตามกันมานะครับเราจะเห็นว่ารัสเซียเนี่ยโดนคว่ำบาตรจากทั้งอเมริกานะครับยุโรปและอีก หลายๆชาติทั่วโลกนะครับนะจากการที่ทางรัสเซียเนี่ยได้เข้าไปรุกรานยูเครนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนะตัวเลขทางเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบนั้นนะสิครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากข่าวนี้นะครับเขาบอกว่าดุลการค้าของรัสเซียเนี่ยเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณเกือบ หนึ่งจุดหกเจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะถ้าเทียบกับช่วงเวลานี้เนี่ยในเดือนมกราคมถึงกรกฎาคมในปีก่อนเนี่ยนะครับเขามีดุลการค้าเพียง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับการค้าของรัสเซียเนี่ยที่ทำให้เงินรูเบิลแข็งเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยนะครับเท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการค้าน้ำมันนะครับแล้วก็คู่ค้าใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนจากยุโรปไปเป็นจีนแล้วนะครับเราลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าตอนนี้จีนก็ได้นำเข้า น้ำมันจากทางรัสเซียค่อนข้างเยอะ รวมทั้งนะครับมีการส่งออกสินค้าต่างๆนะครับเข้ามายังรัสเซียด้วยนะก็เลยทำให้สภาพเศรษฐกิจของรัสเซียตอนนี้ก็เรียกได้ว่าก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับแต่ประเทศที่คว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยกลับแย่นะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปนะครับนะสหราชอาณาจักรหรือว่าสหรัฐเองก็อาจจะยังคงกระท่อนกระแท่นอยู่ในช่วงนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวก็เรามาดูกันนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยต่างเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับแล้วก็มีผลต่อการใช้น้ำมันพลังงานต่างๆนะครับที่อาจจะส่งผลต่อเนื่องกระทบกับแผนการเทรดของเราได้นะครับโอเคครับวันนี้นะข่าวค่อนข้างแรงนะครับอยากให้ทุกคน Money Management กันดีๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรในวันนี้ขอบคุณครับ